คลิปวิดีโอที่จะกระตุกจิตกระชากใจให้คุณเห็นใจคนอื่นมากขึ้นดูแล้วอาจมีน้ำตาซึมอย่างแน่นอนสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะวันนี้เรามีคลิปเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับการเห็นอกเห็นใจเอาจริงๆโควิดมันผ่านมา2ปีแล้วนะครับทุกคนมีปัญหากันหมดเลยรวมถึงตัวผมเองด้วยหลายๆคนอาจจะแบบทำไมพี่ไม่ยอมไปทำคลิปที่นู่นที่นี่ผมก็รู้สึกว่าพอผมจะไปทำสมมุติที่บ้านผมจิมริมนาใช่ปะไปทำที่นาก็จริงแต่ระหว่างทางการไปซื้อของที่ตลาดที่จังหวัดของผมนะครับมีคลัสเตอร์อย่างเงี้ยผมก็มานั่งคิดอ่ะแล้วทำไมมึงต้องมาซื้อของที่ตลาดว่ามึงเป็นโควิดนะเว้ยบางคนเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นพอมานั่งนึกทีหลังก็อาจจะเสียใจแบบเนี้ยน่าจะประมาณนี้นะครับไม่รู้ใครเคยเจอปัญหาประมาณนี้แล้วก็ด่าไปหรือเปล่าเรามาดูมุมมองที่เขาให้เราดีกว่านะครับว่าดูแล้วคุณจะซึ้งจนน้ำตาไหลว่าซ่า
ข่าวใหญ่จากเมื่อวันก่อนที่พบคลัสเตอร์ใหญ่ในกทมนะครับ วันนี้ก็เลยมีประกาศปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ฉบับที่
อ๋อ
37 หรือคำสั่งล็อกดาวน์กรุงเทพยกระดับความเข้มข้นของมาตรการและการบังคับใช้อย่างจริงจังเพิ่มเติมขึ้น
กูเบื่อ work from
เพื่อเร่งแก้ปัญหาและบรรเทาสถานการณ์ฉุกเฉินจากโควิด
home เดี๋ยวจะทำให้มันติดตลกน้อยลงแล้วกันนะ
-19 ให้คลี่คลายลงโดยเร็วที่สุด ร้านอาหารเปิดได้ถึงเวลา
เงี้ยวเงี้ยว
20 นาฬิกา
<laughs>
ห้ามนั่งในร้าน ให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้น ส่วนร้านสะดวกซื้อและตลาดสดให้เปิดได้ตั้งแต่เวลา
นักร้องดังติดโควิด
4 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
จาก Private Party ผมรู้เลย
อีควาย เพราะพวกมึงทำตัวเหี้ยๆแบบเนี้ย กูอะถึงไม่ได้ออกไปไหนสักที
เชี่ย นักเลงคีย์บอร์ดจ้ะ โคตรเดือดเลยนะอย่างเงี้ย บ่ายหนึ่ง ทำงานโอเค น้องหมา อะไรวะนะ เขาจะออกไปเรียกร้องเรื่องนี้กันบ้างลงชื่ออะไรอ่านไม่ทัน นักดนตรีนัดรวมเรียกร้องเงินเยียวยา
จะไปรวมตัวกันสร้างคลัสเตอร์ใหม่เพื่อ
หลุยอะไรนะ วิธีเรียกร้องก็มีตั้งเยอะแยะจะไปรวมตัวกันให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่เพื่อ ไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตปกติไวๆหรอวะมึง
นี่กูเห็นว่าเป็นเฟซมึงนะหลิว
เฟซใครก็ทำไม่ได้เอางี้ <laughs> เพื่อนกันใช่ไหมเดี๋ยวดูต่อ
งั้นกูด่า แหละ
5 ทุ่ม ทะเลฟื้นแล้ว
อย่างน้อยเรื่องดีๆอย่างหนึ่งของโควิดก็คือธรรมชาติได้ฟื้นฟู
โอ้โหมีคนเห็นด้วยด้วย ธรรมชาติฟื้นฟูแต่กูจะตายแล้วมึง
โควิดแม่งก็ตั้ง2 ปีแล้วปะวะ โควิดมันก็อยู่กับมึงมาตั้ง2
คือนางแชร์มาเปล่า
ปีแล้วอะ
เดี๋ยว
มึงก็ต้องปรับตัวหน่อยปะวะ
หลิวก็เดือดอยู่นะแต่หลิวแชร์อันนั้นก่อนใช่ไหมอ๋อพอเข้าใจได้หลิวเพิ่งแชร์แบบไปเรียกร้องกันเถอะอะไรเงี้ยนี่ก็สนิทกันก็เลยมาทักบอกว่าอุ้ยมึงกูจะตายวะกูไม่อยากฟื้นฟูก็ดีแหละแต่ว่ากูจะตายจริงๆกูไม่มีงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะดูนะครับตอบว่าอะไรโควิดมันก็อยู่กับมึงมา2 ปีแล้วมึงก็ต้องปรับตัวหน่อยเป้าวะ ชีวิตคนแม่งไม่ได้ง่ายเหมือนกันทุกคนเป้าวะมึงเงื่อนไขต้นทุนชีวิตของแต่
นักดนตรีแม่งก็ไม่น่าเอามาเป็นอาชีพแต่แรกแล้วปะวะ
อุ๊ย
มึงอย่าว่ากูสอนเลยแล้วกันแต่ทำไมมึงไม่ใช้ช่วงเวลาว่างๆนี้ติดตั้ง skill ใหม่ๆให้ตัวเองอะ หรือถ้าทำไม่ได้ทำไมมึงไม่ลองไปหางานอื่น
ฉลาดว่ะ โอ้โหเกินอันนี้เกินอาจจะอ่านไม่ทันนะครับอ่านชัดๆให้ฟังด้วยน้ำเสียงที่เขาอาจจะพูดในใจพร้อมกับสีหน้าแบบนี้ โอ้ตรงๆกูว่านักดนตรีแม่งก็ไม่น่าเอามาเป็นอาชีพตั้งแต่แรกแล้วป่าวะมึง เรียบร้อย แล้วยิ้มสะใจด้วยกูชนะ คือคนมีอาชีพพูดได้เว้ยเรื่องเนี้ยทุกคนจริงๆนะ
ไงมึง มีอะไรวะ
หลิวเหรอ
มึงโพสต์มึงอ่ะพูดแรงไปปะวะ
โพสต์ โพสต์ไหนวะ
ก็โพสต์รักธรรมชาติของมึงไงที่มึงไปตอบคอมเมนต์อีหลิวมันอ่ะ
โพสต์เมื่อกี้แหละ <laughs>
อ๋อ
จะถามโพสต์ไหนอีกเหรอ
เอ้า แล้วกูตอบอะไรผิดอ่ะ กูก็แค่แสดงความคิดเห็นเฉยๆ ก็เรื่องปกติปะวะเฟซก็เฟซกูพื้นที่ก็พื้นที่กู
กูก็ไม่รู้ค่ะกูก็เห็นว่าช่วงเนี้ยอีหลิวมันเครียดๆมันไม่มีงานจะมา2 ปีแล้วปะ
เราก็เครียดไปด้วยเลย
กูว่ามันอ่านคอมเมนต์มึงแล้วจะไปฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย
ฆ่าตัวตายเลยเหรอ
มึงอีห่าใครจะตายเพราะโดนคอมเมนต์วะมึงจะบ้าปะเนี่ย
เออเออเออกูก็แค่โทรมาเตือนมึงเฉยๆละกันถ้ามึงอ่านคอมเมนต์มันแล้วมึงแบบรำคาญอ่ะมึงก็ไปด่ามันในแอคหลุมก็ได้นะเว้ยสงสารมัน
เออเออ แค่นี้ใช่ปะ หรือว่ากูผิด
เพื่อนเขาพูดแปลกๆเนาะ เขาน่าจะห้ามสักนิดหนึ่งนะ <laughs> หาเพื่อนที่ห้ามดีกว่าไหมเออห้ามแบบห้ามเด็ดขาดอะ เออขอโทษ
ดราม่ากันง่ายชิบหาย ประสาท
ฮะ เห็นปากปลาทองไหมครับดูซูมชัดๆปลาทองมันว่าไง ผมไม่ได้พูดอะไรนะ <laughs> ดราม่ากันง่ายจังว่าประสาทว่าสั้น ตื่นมาดูโทรศัพท์เหมือนผมเลยทุกเช้า อะไรนะ ฆ่าตัวตายเหรอ ดิ่ง เตรียมตัวกลับบ้าน แคปชั่นเตรียมตัวกลับบ้านด้วยนะ เชี่ย
เชี่ย
คนเดียวกันแน่ๆ
แม่งชุดเดียวกันในข่าวเลย
มีอะไรปะวะมึงโทรมาแต่เช้าเลย
เออมึงช่วงนี้มึงเจอหลิวมั้งปะวะ มันเป็นไงบ้างวะ
อืม ไม่ได้เจอเลยนะมึงมีอะไรปะวะ
เออแล้วมึงเห็นข่าวปะ
หืมข่าวอะไรวะมึง
เออ เปล่า
เข่า
ไม่มีอะไร
เหมือนแบบเหมือนหลิวเลย
อ๋อ กูรู้แล้ว มึงเริ่มเป็นห่วงกลัวมันจะไปฆ่าตัวตายอะดิ รีบๆไปขอโทษมันนะมึง
เออเออทำมันเป็นรู้ แค่นี้นะมึง
ใช่ครับ ถ้าสงสัยต้องโทรไปเลย เขาเป็นเพื่อนกันยังไงก่อน8 ชั่วโมงที่แล้วไม่อ่อน ทำไมไม่แชทคุยกันก่อนหน้านี้ไม่มีเลยเหรอ แสดงว่าไม่สนิทกันเลยนะแล้วพูดแบบแรงมากนะ หรือว่าเขาคุยกันแชทอื่นหมายถึงว่าแบบไลน์อะไรอย่างนี้เหรอหรือ IG น่าจะคุยกันใน IG
ฮัลโหลมึง
เพื่อนหลิวเหรอลูก
ใครอ่ะ เพื่อนหลิวเหรอลูกก็น่าจะเป็นแม่ใช่ไหม ทำไมไม่คุยกันเลยวะไม่เคยแบบส่งงานให้อาจารย์ดูเหรอ หมายถึงว่าลอกกันบ้านกัน อ๋อนางเป็นแบบ เหมือนหัวโจกในการนำ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลิวมรกตเป็นนักดนตรีอิสระค่ะ
หลิวมรกตผมบอกว่าหลุยตอนแรกขอโทษนะครับ
หนักมากเลยค่ะ 2 ปีที่ผ่านมานี้หลิวไม่มีงานเลย มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากสำหรับนักดนตรีมากๆค่ะ อย่างเพื่อนหลิวคนหนึ่งกลับไปช่วยธุรกิจที่บ้านที่เชียงใหม่ค่ะ ส่วนอีกคนนึงก็ ทำกับข้าวขาย อีกคนนึงก็ ทำของเล่นเล็กๆน้อยๆ หลิวก็ รับสอนดนตรีออนไลน์ให้กับเด็กๆที่สนใจค่ะ
โอเค
แต่ยังไงรายได้มันก็ไม่เท่าเดิมอะค่ะ
แต่รายจ่ายเท่าเดิมหมายถึงหนี้นะ หนี้แบบคงที่เลย แล้วนักดนตรีเป็นอาชีพอิสระทุกคน
ใจดวงนี้ อ่อนไหวไปตามทางของ
เอางี้ทุกคนลองไปฟังจริงๆในคลิปของเขานะครับแต่ว่าผมจะพูดว่าคือรถแห่โต๊ะจีนนักดนตรี จัดเครื่องไฟแม้กระทั่งแบบ เครื่องเสียงอย่างเงี้ย มีปัญหากันหมดเลยเพราะเขาไม่ให้จัดงานรื่นเริงใช่ปะ อันเนี้ยรุนแรงมากๆนะครับ เป็นอาชีพที่ผมว่าน่าจะรุนแรงเป็นต้นๆเลยอะ ไม่รู้อะไรจะหนักกว่านี้นะนอกจากหมอคือเขายังมีงานให้ทำใช่ไหมแต่อันนี้คือรายได้แบบแทบจะหายไปหมดเลยอะถ้าไม่ดังจริงๆอะไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาอย่างเงี้ย cover เพลงเฉยๆอะผมว่าก็ยังอยู่ยาก ซึมเลยร้องไห้เลยสมควรแล้วครับ
หากตะวันยังส่องแสงแยงตา
แต่ไม่จริงหรอก ใช่ไหม หลิว
ฮัลโหล
เออมึงว่าไงวะ
นี่มึงยังไม่
ยังไม่ตายอีกเหรอ
เออ
<laughs> คุณว่ามันตายไปแล้ว
เปล่า ไม่มีอะไรมึง
เอ้า เห็นแม่กูบอกว่าเพื่อนโทรมาตั้งหลายสาย กูก็เลยโทรกลับหามึงเนี่ย
อ้าว เหรอ
เหรอ
เออแล้ว นี่มึงไม่ได้อยู่หอคนเดียวเหรอวะ
จะเหรอทำไมก็เพิ่งโทรไป
พอดีช่วงนี้กูกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ที่ต่างจังหวัดชั่วคราวอ่ะ
อ๋อกำลังขับรถกลับ
จนกว่าโควิดจะหมด ประหยัดเงินอ่ะมึง
แล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้ แม่มึงร้องไห้ทำไมวะ
อ๋อ แม่กูดูซีรีส์เกาหลีแล้วอินเกินอ่ะ นั่งร้องไห้อยู่เนี่ย
<laughs>
เออ
เป็นหลิวเลยลูกบยองซอกขนำจือ
จริงๆ
เอากดวางเฉยเลย
กูแค่อยากขอโทษมึงเรื่อง ที่กูพิมพ์ไม่ดีกับมึงอะ
ง่ายนะคำนี้
อืม ช่างแม่งเหอะมึงกูไม่ได้โกรธอะไรมึงหรอก
ซึมเลย
ยังไงหมดโควิดเมื่อไหร่อ่ะขึ้นมาเที่ยวบ้านกูที่ขอนแก่นนะ ไม่ก็ มาดูกูเล่นสดด้วย
แต่ดีนะดีนะคนที่เราคิดว่าเขาเสียไปแล้วแล้วอยู่ดีเขากลับมา
ได้ดี
พอเรื่องบนจออ่านไม่พอให้เราสรุปชีวิตของใคร มองอย่างเข้าใจ DigitalEmphaty กสทช. ตบมือสิครับรออะไรถือโอกาสสะบัดผมด้วยเมื่อกี้ดีนะทุกคนผมว่ามันคิดได้หลายทางมากสรุปโดยรวมแล้วคือต่อให้ใครขัดแย้งกับเราเราก็ควรมองเหตุผลว่าเขาทำไปเพื่ออะไรหรือไม่ก็ลองแบบมองมุมเขาสักนิดนึงไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเนี่ยกูคิดแบบเนี้ยมันต้องถูกแน่ใครที่คิดไม่เหมือนกูอ่ะกูก็จะด่ามันไม่ใช่หรอกมันน่าจะพูดถึงเหตุผลเริ่มจากจุดแรกเลยนะทุกคนผมลองแบบวิเคราะห์เหมือนช่องรีวิวหนังอะเนี่ยนักร้องติดโควิดจาก private party อันนี้คือเขาทำงานนะแต่ผมก็เคยมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกแบบนี้เหมือนกันว่าโอ้โหไปติดกันมาอีกแล้วยิ่งเป็นคนดังกูยิ่งอยากด่าช่วงแรกๆจะเป็นแต่ว่าตอนหลังก็เข้าใจได้ต่อมาทะเลฟื้นตัวเรื่องนี้ผมก็เคยคิดเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็น่าจะมีวิธีมากกว่านี้เพราะว่าจริงๆแล้วพอผมคิดเนี่ยผมคิดแค่ว่ามันดีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไงผมไม่ได้คิดว่ามันเสียต่อสิ่งอื่นหรือเปล่าก็คือนักดนตรีหรือคนอื่นๆที่เขาโดนผลกระทบนะแต่พอสุดท้ายก็น่าเห็นใจจริงๆเพราะว่าคนนึงเขาอาจจะเสียไปแล้วก็ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็มานั่งเสียใจที่เราไม่ได้ขอโทษอ่ะมันก็เลยเป็นความรู้สึกตื้นตันของเขาอันนี้ก็เข้าใจได้ผมชอบนะครับเล่นดีแล้วก็อยากให้ทุกคนเก็บคลิปเนี้ยไปคิดดูแล้วก็แชร์ไปหาคนที่มองอยู่ฝั่งเดียวผมอาจจะไม่อยากให้ทุกคนแบบไปเข้าข้างอีกฝั่งนึงอ่ะแต่แค่มันคงทำเพราะมันอย่างนี้แหละชีวิตมันเดี๋ยวมันก็เจออะไรเองอะไรประมาณนั้นมากกว่าความรู้สึกที่เราจะไปโจมตีเขาโดยตรงแล้วยิ่งมันอยู่หลังคีย์บอร์ดบางทีเราพิมพ์แล้วมันง่ายก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้นโดยเอาเราเป็นที่ตั้งเป็นหลักประมาณนี้แหละครับก็ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นดูแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากดทุกอย่างให้กับเราไม่ดราม่านะครับรักทุกคนเหมือนเดิม